สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Story กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับเรื่องราวของ Kang the Conqueror ใน part ที่ 6 กันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันแล้วก็ดุเดือดขึ้นเป็นอย่างมากแน่ๆเลยหลังจาก part นี้เพราะว่าในแบบ 5 part แรกเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเค ตัวของนาฮาเนียลริชาร์ดในวัยเด็กเนี่ยเขาไปเจออะไรมาบ้างนะครับ แต่ในตอนนี้เขาได้เริ่มเข้าสู่เส้นทางของการที่เขาอ่ะจะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็น Kang the Conqueror แล้ว เขาได้ละทิ้งเส้นทางแห่งความรัก และเขาได้มุ่งสู่เส้นทางแห่งความเกลียดชัง เรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไร เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังเลยดีกว่ากับ Kang the Conqueror ใน part ที่ 6 นั่นเอง หลังจากที่นาฮาเนียลริชาร์ดได้เดินทางมาหาอพอคาลิปเพื่อถามหาสิ่งที่เขาต้องการ การล้างแค้นให้กับตัวของแคงและดูเหมือนว่าทั้งสองคนก็จะมีเป้าหมายเดียวกัน ซึ่งอพอคาลิปนั้นก็ยินดีที่จะช่วยตัวของนาฮาเนียลริชาร์ดให้เดินทางข้ามเวลาไปจัดการกับศัตรูของเขาที่หลบหนีไปยังห้วงเวลาให้จงได้ จงฟังข้าให้ดีบุตรแห่งกาลเวลา จงเตรียมสมองมนุษย์ของเจ้าสำหรับการเดินทางที่กำลังจะมาถึงบรรพบุรุษของเจ้า ฟาโรห์ผู้ล่วงหล่น ได้ทำให้เทพแห่งกาลเวลากลายเป็นนางสนมของมัน เขาได้คดโกงกาลเวลา ไม่ว่าจะเป็นห้วงชั่วโมง หรือห้วงนาที มันได้เคลื่อนที่ผ่านกาลเวลาอย่างรวดเร็ว ทั้งที่การจะทำให้เทพแห่งกาลเวลาพอใจ เราจำเป็นต้องใช้ความอดทน และเอนซาบาเนอร์ผู้นี้จะไม่ใช่หนทางนั้น มันเป็นหนทางของผู้ขี้ขลาด ถ้าตัวของเจ้าต้องการที่จะข้ามกาลเวลา เพื่อทำให้เป้าหมายร่วมกันของพวกเราสำเร็จ การทำลายราชาทรราชแข่ง ตัวของเจ้าจะต้องทำผ่านห้วงกาลเวลาของเทพแห่งกาลเวลาที่มันควรจะเป็น ตัวของข้าจะทำให้เจ้านั้นถูกปกป้องจากกาลเวลา แต่จิตใจของเจ้านั้นจะไม่ถูกปิดกั้นจากปัญญาของเธอ วิวัฒนาการต้องการมันยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าเข้าใจใช่ไหม ถึงสิ่งที่ข้าได้พูดมานะฮะเนียลริชาร์ด ข้าเข้าใจนะนั่นเป็นแผนของข้ามาโดยตลอดนะอพอคาลิป เพราะฉะนั้นฉันเข้าใจอยู่แล้ว เอาล่ะ เงียบปากของแกซะ และส่งฉันให้ไปในเส้นทางของฉันเพื่อไปจัดการกับตัวของแคงได้แล้ว แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่นาฮาเนียลริชาร์ดเข้าใจ มันจะไม่เหมือนกับสิ่งที่ตัวของเอนซาบาเนอร์หรือว่าอพอคาลิปกำลังจะทำกับเขา เขาคิดว่าอพอคาลิปนั้นจะส่งเขาข้ามเวลามา แต่การส่งข้ามเวลาของอพอคาลิปนั้น ไม่ใช่การเดินทางผ่านห้วงประตูเวลา แต่เป็นการรักษาร่างกายของนาฮาเนียลริชาร์ดเอาไว้ในโลงศพ ซึ่งแน่นอนร่างกายของเขาจะไม่ได้รับผลของความแก่ชราภายในโลงศพแห่งนี้ แต่จิตใจของเขาไม่เคยได้หลับเลย ในตอนนั้นข้าไม่เข้าใจ มันเป็นคำโกหก ข้าไม่เคยเข้าใจเลยว่าการเดินทางของข้ามันจะยาวนานขนาดไหน จนมันสายไปแล้ว การที่ข้าต้องมาอยู่ในโลงศพแห่งนี้ มันคือสถานที่ที่ตัวตนของแข่งได้เริ่มต้นขึ้น เวลาคือสิ่งที่สามารถยึดครองได้ นั่นคือความสามารถที่เหมือนอยู่ที่ปลายมีดของตัวของแคง มันไม่ใช่แท็กติก หรือมันไม่ใช่เทคโนโลยีใดๆ มันไม่ใช่พลังพิเศษ และมันไม่ใช่ความโหดร้าย การเดินทางข้ามเวลา ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ได้มีเครื่องจักรใดๆ แต่พวกเราก็เดินทางข้ามผ่านเวลาอยู่แล้ว แม้ว่าเราจะเดินทางข้ามผ่านเวลาในช่วงเวลาช้าๆ แต่เราก็เดินทางไปข้างหน้า และด้วยการที่ร่างกายของฉันได้ถูกปกป้องเอาไว้โดยเทคโนโลยีของอพอคาลิป แต่กลับกลายเป็นว่าจิตใจของข้านั้นตื่นอยู่เสมอ ข้าได้ทำสิ่งที่แข่งนั้นจงเกลียดจงชังมาโดยตลอด นั่นก็คือการที่ข้าเลือกเส้นทางอันแสนยาวนาน ในระหว่างที่ข้าได้อยู่ในโลงศพ ตัวของข้าได้เพ่งสมาธิฝึกจิตใจของข้า ฝึกสมาธิของข้า ข้าเองมีชัยชนะ รออยู่มากมายในอนาคต แต่สุดท้ายจิตใจของข้าก็พุ่งไปยังความล้มเหลวของข้า ความล้มเหลวที่ผู้ที่ฝึกสอนข้ามา พยายามจะปกป้องข้ามาโดยตลอด จิตใจของข้ามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวของราวอนนา ปริศนาของชื่อของเธอที่ตัวตนของข้าในอนาคตได้พูดถึง และรวมไปถึงการที่ข้าได้พบเจอเธอมาในอดีต ข้าจำเป็นต้องละทิ้งชีวิตเด็กๆของข้าไป เพื่อแก้ไขความตายของเธอให้จงได้ และสุดท้ายภายใต้เงากว่า 26,000 ปีของการเตรียมการ ของการที่ข้าได้ฝึกสมาธิและความอดทน ข้าก็มาถึงยังโลกอนาคตได้สักที ห้วงเวลาได้ดำเนินไปจนกระทั่งถึงโลกในยุคปัจจุบันที่มีคณะสำรวจได้มาเจอโลงศพของนาธาเนียลริชาร์ดและได้เปิดมันขึ้นมา ซึ่งเมื่อเปิดมันขึ้นมากับดักก็ได้ทำงานและได้ฆ่าคณะนักสำรวจทำให้นาธาเนียลริชาร์ดได้เป็นอิสระและเดินทางข้ามเวลามาสู่โลกยุคปัจจุบันได้สำเร็จ และเมื่อเขามาถึงเขาก็ได้เริ่มเตรียมการในการที่จะสร้างอุปกรณ์ของเขาขึ้นมาในการที่จะพิชิตตัวตนของเขาในอนาคตที่จะมาถึงในอีกไม่ช้า เขาได้เห็นข่าวต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการพบกัปตันอเมริกา หรือว่าข่าวการปรากฏตัวของ Black Panther ข่าวของ X-Men ข่าวของ Fantastic Four จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อข่าวว่ามียานอวกาศมาถึงที่นอกเขตของเวอร์จิเนีย ตัวของเขารู้ได้ทันทีว่านั่นแหละคือเป้าหมายที่เขาตามหา แม้ว่าในข่าวที่รายงานออกมา จะพูดกันว่านั่นอาจจะเป็นผู้บุกรุกที่มาจากนอกโลก แต่เขารู้ดีว่านั่นไม่ใช่ ตัวของเขาที่ใช้เวลาในการเตรียมการสร้างอุปกรณ์ต่างๆมา ได้เพ้นหน้า ด้วยรอยที่เขาเคยถูกเพ้นโดยผู้เฒ่าแห่งหมู่บ้านเมื่อยุคไดโนเสาร์เขาได้เตรียมการมาเป็นอย่างดีกว่า 20,000 ปี นั่นไม่ใช่เอเลี่ยนหรอก แต่นั่นคือแคงต่างหากล่ะ และเหตุการณ์ก็ตัดไปที่การต่อสู้นะครับ ที่อเวนเจอร์นั้นได้ลุมกำลังกันเข้ามาในการที่จะพิชิตแคงให้จงได้ แต่ตัวของนาธาเนียลริชาร์ดนั้นรู้ถึงผลลัพธ์ของเหตุการณ์นี้ดี เขาได้รู้พวกอเวนเจอร์ทุกคนนั่นแหละ เขาได้เรียนรู้และศึกษาคนเหล่านี้มาเป็นปีๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นธอร์กัปตันอเมริกาไอรอนแมนไจแอนท์แมนหรือแม้แต่เดอะวอสก็ตาม พวกเขาคิดว่า เขาสามารถเอาชนะแข่งได้ แต่จุดจบแล้วแข่งจะหนีเข้าไปยังกระแสเวลา เพื่อหนีจากการต่อสู้ในครั้งนี้ เวลานะมันคืออาวุธของแข่งยังไงล่ะ แต่ดูเหมือนว่าหนูน้อยนาธาเนียลริชาร์ดเนี่ยในตอนนี้จะโตขึ้นแล้วนะครับ และเขาก็ศึกษาตัวตนของเขามาเป็นอย่างดีทำให้เขาเนี่ยรู้ดีว่าการสู้ด้วยกำลังเนี่ยมันไม่ได้ผล แทนที่จะเอาดาบเอาค้อนเข้าไปสู้กับยานของแข่ง เขาได้สร้างกลไกขึ้นมาที่จะหลอกยานของแข่ง ให้ทำให้คิดว่าเขาเนี่ยเป็นพวกเดียวกัน บางทีนั่นอาจจะเป็นเวลาที่ตัวของข้าได้กลายเป็นตัวของเขาเป็นครั้งแรกอย่างแท้จริง ช่างเหมือนกับตัวตนของแข่งยิ่งนักข้าภูมิใจในแผนการในการที่จะลอบสังหารตัวของแข่งที่ข้าได้วางมาอย่างแสนชาญฉลาด แต่เฉกเช่นเดียวกับแข่งข้าก็ไม่ได้รู้ถึงผลลัพธ์ที่มันจะตามมา โชคชะตาที่ปิดตัวของข้าอยู่ลายล้อมรอบตัวของข้า สิ่งที่ข้าจะได้ดึงดูดมันเข้ามา ซึ่งเหตุการณ์เองเนี่ยก็ได้ตัดไปยังภายนอกนะครับผมที่ตัวของแคงเนี่ยได้ถูกอเวนเจอร์จัดการและหนีกลับเข้ามาในยาน แต่ในคราวนี้มันจะไม่ได้เหมือนกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น ที่แคงนั้นจะได้หนีเข้าไปยังกระแสแห่งกาลเวลา เพราะตัวของหนูน้อยนะฮะเนียริชาร์ดได้มารอตัวเขาอยู่แล้ว ตัวของเจ้าได้ข้ามผ่านกาลเวลา จากโลกอนาคตและความโหดร้ายของยุคอียิปต์โบราณ เพื่อมาตายภายใต้มือของข้าในวันนี้ยังไงล่ะ ตัวของแข่งเมื่อเห็นตัวเองในอดีตก็ตกใจ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ตัวของข้า ไม่ได้ค้นพบ Time Machine จนกว่าตัวของข้าจะอายุ 23 และตัวของข้าก็น่าจะยังไม่ได้ครอบครองเทคโนโลยีของปี 4000 นี่ เจ้าเป็นอะไรกันแน่ ตัวของแคงได้ถามหนูน้อยนะฮะเนียริชาร์ดไป ซึ่งตัวของหนูน้อยก็ได้ตอบกลับมา ตัวของข้าคือสิ่งที่แกสร้างขึ้นยังไงล่ะ ข้าคือโอกาสที่สองของแก เพราะฉะนั้นในตอนนี้ที่ชีวิตของแกจะจบลง แกเพียงแต่ต้องโทษตัวเองเท่านั้น งั้นเหรอ งั้นเจ้าก็คือความล้มเหลว เจ้าคือคนทรยศอย่างนั้นสินะ ไม่ ตัวของข้าได้อยู่ในช่วงเวลาอียิปต์โบราณ และตัวของเจ้าได้จับนักบวชหญิงคนหนึ่งไป ชื่อของเธอคือราวาน่า และตัวของเธอ ได้ตายในขณะที่ถูกเจ้าได้ใช้ลำแสงในการบงการจิตใจ ตัวของเจ้าได้พรากทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นชีวิตของเธอไป และตัวของข้ารักตัวของเธอ และข้ามาที่นี่เพื่อเป็นฮีโร่ให้กับเธอ ข้ามาที่นี่เพื่อแก้แค้นให้กับเธอยังไงล่ะ หุบปากไปซะ ไม่ เวลาของเจ้าต่างหากล่ะที่หมดลงแล้ว งั้นเหรอ งั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปล่ะไอ้แข่งน้อย ตัวของแข่งได้ถามตัวของนาธาเนียลริชาร์ดไป ตัวของข้าจะฆ่าตัวของเจ้ายังไงล่ะ ลบเจ้าออกจากทุกห้วงเวลา และข้าจะเอายานลำนี้เดินทางกลับไปยังอียิปต์โบราณ และแทนที่ตัวของเจ้า ข้าจะช่วยชีวิตลาวาน่า และข้าจะฝังทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นมรดกของเจ้า ภายใต้ทะเลทรายอันแสนว่างเปล่า และพวกเราจะใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องถูกปกครองโดยตัวของเจ้า แต่แคงนั้นก็ได้สวนกลับมา นี่แกบ้าไปแล้วหรือยังไงกันไอเด็กโง่ ถ้าตัวของข้าเป็นผู้ฝึกฝนเจ้าขึ้นมา ตัวของเจ้าก็น่าจะรู้นี่ ว่าการกระทำของเจ้านั้น จะทำให้ห้วงเวลามันตึงเกินไปผ่านพาราดอกที่แกสร้าง แกจะทำให้กระแสเวลาปั่นป่วน แต่นาธาเนียลริชาร์ดก็สวนกลับมา เวลาน่ะไม่มีความหมายสำหรับตัวของแคงหรอก แต่ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงพูดขึ้นมาพร้อมกับประตูวาร์ปที่เปิดออกช่างเป็นคำพูดที่เหมาะสมยิ่งนัก แต่พวกแกจะได้รู้ว่าตัวของแคงน่ะมันไม่มีความหมายสำหรับตัวของดูม ดร.ดูมนั้นได้เดินทางมาแก้แค้นผ่านสิ่งที่ได้เกิดขึ้น ในอนาคตที่ตัวของดูมบอทได้ถูกแคงจัดการและส่งกลับไปยังอดีต และดร.ดูมมาที่นี่เพื่อจัดการผู้พิชิตแห่งกาลเวลาแล้ว และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามชมได้ใน part หน้ากับเรื่องราวของ Kang the Conqueror ใน part ที่ 7 เลยนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมลาเลยครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Story และก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามีเรื่องน่าสนใจสำหรับชาว Comic World เนี่ยมันเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ คือผมเนี่ยนะครับผมได้รู้อยู่แล้วแหละว่าทุกคนเนี่ยเฮ้ยชอบ comic อ่ะอาจจะชอบอ่านภาษาอังกฤษ ชอบหาความรู้อะไรกันถูกไหมก็เลยเอาสิ่งดีๆมานำเสนอให้นั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ เว็บไซต์ของคนไทยที่จะมีคอร์สเรียนอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมและสามารถซื้อแบบบุฟเฟ่ด้วยก็คือจ่ายรอบเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้เลยโอ้โหดูกันให้ตาแฉะไปเลยนะครับหาความรู้พัฒนาตัวเองกันซะหน่อยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยเราก็มีแพ็กเกจพิเศษนะถ้าซื้อเนี่ยแบบทั้งปีเลยอ่ะลดให้เลย 50% นะครับผมจากราคา 9,948 บาทนะครับลดไปเลยนะครับผมเหลือเพียง 4,974 บาท เพียงใส่โค้ด AFFX COMICW ก็คือ AFFX แล้วก็ Comic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับ หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างที่อยู่ใน description ได้เลย นอกจากนี้เองเนี่ย ถ้าแบบไม่อยากซื้อแบบโอ้ยทั้งปีมันเยอะไปดูไม่ไหวนะครับ ซื้อเป็นคอร์สที่ตัวเองอยากเรียนอย่างเดียวก็ได้นะครับผมใส่โค้ดนี้เข้าไปนะครับ AFFX แล้วก็ Comic นะครับผม COMIC แล้วก็ W แล้วก็เติม 1 เข้าไปนะครับ อันนี้จะลดเพิ่มอีก 100 บาท จากราคาที่ลดอยู่แล้วด้วยนะครับ คือลด on top ไปเลย หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างได้เหมือนกันเลยนะครับผม ยังไงในวันนี้ลาไปก่อนเลยครับ กับรายการ Comic World บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ